พาชมบรรยากาศหลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ
Oh yeah, looks nice, yeah.
มองขึ้นไป บนท้องฟ้าค่ะ
When you're sitting inside, you see nothing, huh?
ว้า ว ว้าว
Nice cloud.
ดูค่ะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ
Unbelievable.
อ๋อ ไม่รู้จะมีคำไหนมาบรรยายว่าท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ ให้ภาพบรรยายแล้วกันนะคะ ดูค่ะ สวยจริงๆ โอ้ สวยสวย สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศหลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ ดูค่ะ มองไปบนท้องฟ้า แล้วก็มองไปทางฝั่งทิศตะวันตกขอบฟ้าด้านโน้นนะคะ โอ้ สวยงามจริงๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ ว้าว ไม่เคยเห็นท้องฟ้าสวยงามแบบนี้มาก่อนเลย อ๋อ เหมือนในทะเลทรายเหมือน เอ่อ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ โอ้ สวยจริงๆ ไม่รู้จะบรรยายว่ายังไง ให้ภาพบรรยายก็แล้วกันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มองขึ้นไปด้านบนนะคะ ดูสีสันของก้อนเมฆค่ะ ว้าว ดูค่ะ ดูนะคะ โอ้ สวยจริงๆ สวยมากๆเลยค่ะ ว้าว ว้าวแล้วว้าวอีกนะคะ เพราะมันสวย สวยจริงๆ สวยจริงๆค่ะ ยิ่งมองเห็นด้วยตาเนื้อตาเปล่าเราอยู่ตรงเนี้ย สวยมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ตอนก่อนหน้าที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไป ท้องฟ้าก็อีกสีหนึ่งนะคะ คนละสีคนละรูปทรงเลยค่ะ แต่หลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยค่ะ ว้าว สวยจริงๆ สวยจริงๆนะคะ ไม่รู้จะบรรยายว่ายังไง ว่าแล้วว่าอีกบรรยายไม่ถูกหรอกค่ะ รู้แต่ว่าสวยนะคะฝั่งที่เราเห็นนี่นะคะ ด้านหน้าเราเนี่ยเป็นทางทิศตะวันตกค่ะ คือพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว บรรยากาศและก็ความสวยงามก็จะประมาณนี้ เราย้อนขึ้นมาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งทางด้านทิศตะวันออก ดูค่ะ ฝั่งนี้ยังมีแสงสว่างอยู่ยังไม่มืดเท่าไรนัก นี่ค่ะ ท้องฟ้าแล้วก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูนะคะ ก็ยังสว่างอยู่ ยังมองเห็นด้านนอกเห็นวิวด้านหน้าเราอยู่นะคะ แล้วทีนี้ย้อนขึ้นมาค่ะ ฝั่งด้านนี้ ท้องฟ้าก็มีเมฆนะคะเนี่ยก้อนเมฆก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ค่ะ ถ้าด้านล่างลงมา มีต้นไม้หลากหลายสีสันค่ะ ตอนนี้นะคะ เลื่อนมาเรื่อยๆ ดูฝั่งนี้ก็ยังมีแสงสว่างอยู่นะคะ แต่เลื่อนมาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งทิศตะวันตกอีกครั้งหนึ่งนี่ค่ะ วิวทิวทัศน์ก็จะประมาณนี้ ดูค่ะ ท้องฟ้าสวยงาม สวยงามจริงๆค่ะ เกินจะบรรยายเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย มองไปบนท้องฟ้าเห็นก้อนเมฆสีดำๆก็มีสีขาวๆก็มี และมีแสงสว่างแสงสะท้อนจากแสงพระอาทิตย์ก็มีนะคะนี่ค่ะ รูปร่างรูปทรงแตกต่างกันไป มองลงมาข้างล่างนะคะ สุดขอบฟ้าด้านโน้น ดูค่ะ มองไปนี่มีความรู้สึกเหมือนว่าเป็นท้องทะเลทรายเลยนะคะ ว้าว สวยงามจริงๆค่ะ นี่คือบรรยากาศยามค่ำหลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ที่เมืองเกโรนสไตน์ประเทศเยอรมนีค่ะ